สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำ Gain Stage นะครับ อาจจะเคยผ่านหูมาบ้างแล้วนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆสายทำเพลงเนี่ยก็พอที่จะรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าการทำสปอตโฆษณาเนี่ย จำเป็นที่ต้องทำ Gain Stage เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราต้องปรับระดับเสียงแต่ละ track นะครับให้พร้อมก่อนการนำไป mix นะครับ เพื่อที่จะให้เสียงนั้นไม่เกิดอาการคลิปนะครับ แต่มันต่างกันตรงที่ว่าสปอตโฆษณานะครับ มันไม่ต้องซับซ้อนมากนะครับ เพราะว่า track มันน้อยกว่านะครับ ถ้าเกิดเราทำเพลงหรืออะไรพวกนี้ track แต่ละ track มันจะเยอะกว่า ไม่ว่าจะเป็นกลองกีตาร์อะไรมันจะแยกมาแต่ละลายลายใช่ไหมครับ มันก็เลยดูจะซับซ้อนกว่านะครับ แต่สปอตโฆษณาเนี่ยก็จะมีแค่เสียงพูด ดนตรี background แล้วก็ sound effect นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ง่ายๆครับ แป๊บเดียวเองครับในการทำ Gain Stage นะครับ อย่าลืมนะครับนำไปใช้ด้วยจะทำให้การ mix ของคุณนะครับดียิ่งขึ้นนะครับ วิธีการทำนะครับก็คือเมื่อเราลากไฟล์เข้ามาในยัง Multi Track แล้วนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าอันนี้ track เสียงพูดนะครับ VO เนี่ยครับ Voice Over นะครับ จะเห็นว่า คลื่นมันเล็กนิดเดียวนะครับ แล้วก็จะเป็น track ของดนตรีนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันดังกว่าเสียงพูดนะครับ แล้วก็ track Sound Effect นะครับ ก็ดังอยู่นะครับ เราต้องจัดการความดังนะครับ ให้มันอยู่ในระดับที่มันพอดีก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ mix นะครับ วิธีการทำนะครับก็ เพื่อนๆนะครับ กดมาที่เครื่องหมาย move to นะครับ หรือกด V ตรงแป้นพิมพ์ก็ได้นะครับ แล้วก็ลากครอบคลุมคลิปทุกคลิปเสียงเลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะกด Command A ก็ได้นะครับ ถ้าใน Windows นะครับก็ Control นะครับ พอกดปุ๊บมันก็จะเลือกให้หมดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้มาคลิกขวานะครับที่คลิปใดคลิปหนึ่งนะครับ ก็เพื่อนๆจะเห็นตัวเมนูขึ้นมานะครับ ตัว Match Clip Loudness ตรงนี้นะครับ ให้เลือกนะครับ ให้เลือกตรง Match to เนี่ยนะครับ มาเป็น Peak Amplitude ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้มาตั้งค่า Peak Volume นะครับ เป็น-12 dB นะครับ แล้วก็กดโอเคได้เลย สังเกตดูสัญญาณคลื่นเสียงนะครับ มันก็จะปรับระดับ ให้มันเท่าๆกันพอดีนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับว่าคลื่นเสียงเราอยู่ในระดับที่พอดีเลยนะครับ พร้อมที่เราจะสามารถที่จะแต่งเติมใส่เอฟเฟกต์ใส่ delay reverb อะไรพวกนี้เข้าไปได้อีกนะครับ ในเสียงพูดนะครับ ลองฟังดูนะครับ
วิธีการทำสปอตโฆษณาให้งานออกมาดูดีและมีคุณภาพด้วยเทคนิคจากมืออาชีพ คุณเองก็ทำ
เดี๋ยวเราลองมาดูตอนที่ยังไม่ได้ปรับ Gain Stage นะครับ ขอกด back กลับไปนะครับ
วิธีการทำสปอตโฆษณาให้งานออกมาดูดีและมีคุณภาพด้วยเทคนิคจากมืออาชีพ คุณเองก็
ปรับ Gain Stage นะครับ
วิธีการทำสปอตโฆษณาให้งานออกมาดูดีและมีคุณภาพด้วยเทคนิคจากมือ
เห็นไหมครับว่าเวลาที่เราทำเสร็จแล้วเสียงมันก็จะเคลียร์ขึ้นมานะครับ มันก็จะดูไม่หนวกหูเกินไปนะครับ เสียงดนตรีนะครับ เราลดมันลงมานะครับ แต่เพื่อนๆไม่ใช่ไปเบา volume ตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่การทำ gain stage นะครับ เอาละครับแค่นี้นะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นเลยนะครับในการทำ gain stage นะครับ ง่ายๆใช่ไหมครับผม อย่าลืมเอาเทคนิคไปใช้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆนะครับมีความสุขในการผลิตงานทำสปอตโฆษณานะครับ แล้วก็ขอให้มีลูกค้าเข้ามาเยอะๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมช่องนี้แล้วก็อย่าลืมย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับผมเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
วิธีการทำสปอตโฆษณาให้งานออกมาดูดีและมีคุณภาพด้วยเทคนิคจากมืออาชีพ คุณเองก็ทำได้ด้วย Adobe Audition